สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะมาทำเราจะลงคลิปโอกันเป็นคลิปแรกถึงแม้จะมีคลิป short ที่ผมลงไปเยอะ เปิด zen pack สามสิบสี่แพ็ค ผมเดานะ ไม่ได้นี่แน่นอน ถ้าได้เดี๋ยวทำอะไรดีวะ ไม่รู้อ่ะ คอมเมนต์มาอยากให้ทำอะไร ถ้าได้นะ ถ้าได้นะ ศูนย์จุดห้า ถ้าได้นะ โอเค ไป ลุย อันแรกเป็น เซนล็อก ทุกคนเห็นผมใช่ไหม เห็นใช่ไหม นั่นแหละ นี่เห็นไหม mythic ยังไม่มาเลยสุดยอดไป เงียบยาวๆ เปิดยาวๆ ถ้ามีเสียงพัดลมเข้าก็ก็อันนี้หน่อยนะ ดังหน่อยเพราะ เปิดพัดลมด้วย อยู่ใกล้มากๆ ตอนแรกผมกะจะเปิดร้อยแพ็คแต่ขี้เกียจอะผมมามาอัดเลยแล้วกันสามสิบเจ็ดเอ้ยสามสิบสี่แพ็ค เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เกลือฮะผมบอกเลย อ๋อผมรู้แล้วผมจะทำอะไรดี ผมจะแจกกับปะหนึ่งตัวตัวเดียวที่ผมมีอยู่ถ้าได้ ถ้าสุ่มได้ไอ้ ไอ้เนี่ยนะไอ้ด้านบนผมไม่มีอะแต่ผมก็จะทำเก็บ เพราะตอนนี้ผมก็เตรียมฟาร์มไว้แล้ว ผมมีสูตรแต่ผมไม่บอกหรอก คลิปนี้คงยาวมากๆเลยล่ะ เพราะฉะนั้นมาสรุปกัน ผมจะลอง skip จนกว่ามันจะเหลือสักสิบสี่แพ็คแล้วกัน ไม่เอาเอาสักสิบหกแพ็คก็พอละ เพราะไม่งั้นมันจะนานมาก ลองมา skip แพ็คนี้ดู อือหือไม่ต่าง สุดยอดไม่ต่าง อู้ของดีอยู่ อะจือ อะจือเออไม่มีไม่มี อะจือโอเคพอละพอละจำเดี๋ยวมันหมดไว้ อะจือเกลือ อะจือเออเกลืออยู่ดี อะจือเออ ขาดไปถึงกันแล้วสิสิบแพ็คสุดท้ายผมจะไม่อันนี้แล้วกันไม่ skip เกลือเต็มสิบฮะ อื้อหือเกลือ เกลือกันยาวๆครับผม เกลือ ไปเราลองเปลี่ยนเปลี่ยนที่เปิด เอ้ย เปิดตรงนู้นดีกว่า โอ้ขึ้นไม่ได้ เออไม่ได้ เออไม่ได้อยู่ ทำไมผมไม่ขึ้นทางแคนดี้บอสซัมเนี่ยวะ นี่ แล้วก็กระชึบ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  ก็เปิด เรือใช่ไหมเนี่ย yes งั้นผมจะลองขึ้นไปมะเขือเทศ yes เบอร์เบอร์ เปิดแบบปกติ เปิดกับลุงสองคนนั้นแล้วกัน อ่ะถ้าให้ฝั่งดีเปิดจะได้เป็น เออก็เกลือ ให้ฝั่งชั่วเปิดล่ะ เออเออ เออทำไมฝั่งชั่วไม่ดวงดีวะ ให้ให้ให้ฝั่งชั่วเปิดอีกรอบ อันนี้เกลือแน่เลยใช่ไหม ใช่ไหมดูจากสภาพอืม อ่ะให้จิ้งจอกเปิด ให้จิ้งจอกเปิด เบอร์ ลองให้ทานุกิเปิด อือ ฮะ เอ๊ะ ทำไมคุณลุงฝั่งชั่วกับทานุกิมันดวงดีวะ โอเค จบคลิป ไม่ได้ทุกคนอดได้กับปะ บ๊ายบาย